สวัสดีครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ นี่คือ ที่นอนของเรา เมื่อคืนนะครับ เมื่อวานเนื่องจาก Memory Card มันไม่ดีนะครับ ผมถ่าย ไว้เยอะเลย แต่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยครับ ตอนเช้าก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะ ที่นั่งกินคงกินข้าวเรา ข้างๆนี้ก็จะมีลำธารนะครับ น้ำไหลผ่านนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆให้ดูเลยนะครับ นี่น้ำก็จะไหลไปทางนู้น น่าจะไปลงอ่างเก็บน้ำนะครับ เต็นท์ของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราอยู่สุดสุดลานเลยนะ ข้ามไปฝั่งนู้นก็ จะกางเต็นท์ไม่ได้แล้ว ก็จะมีเพื่อนสมาชิกอยู่ประมาณ สี่ห้าหลังนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะ นี่หลังหนึ่งก็อยู่ใน ตรงนี้ ก็อีกหลังหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้มองจากที่ผมกางเต็นท์นะ เต็นท์ของผมจะอยู่หลังกล้องนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทางที่เข้ามานะครับ นี่ถ้าเราออกไปแล้วก็จะออกไปตรงนี้ แล้วก็ตรงออกไปนู่นเลย ไปถึงปากทางที่เข้ามาเลยนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ ต้องเตรียมพวกเอ่อ power bank power box อะไรมาเองนะครับ พวก แสงสว่างต่างๆนะครับ แล้วก็จะมาดูนี่ครับ ค่าบริการนะครับ อันนี้ค่าคนเข้านะครับ สามสิบ สองคนก็หกสิบนะครับ อันนี้ค่ารถหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนค่ากางเต็นท์เขาคิดเป็นหลังนะครับ หลังละห้าสิบบาทนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ห้าสิบ เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ทั้งหมด ทั้งหมดเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ โห ถูกมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่เนี่ยใกล้ๆทางเข้านะครับ มันจะเห็นนะ มีรถวิ่งอยู่นะ มันจะอยู่ติดกับถนนเลยนะครับนี่ จะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็น อาคารต่างๆนะครับ นี่ก็มีรถคันใหญ่ๆนะ น่าจะเป็นรถขนช้างนะ เมื่อวาน อ่านดูป้าย ใช่ๆ แล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะ ที่ผม ชี้ให้ดูเมื่อกี้นี่ นี่ลานกลางเต็นท์ก็จะเข้าไปข้างในนะครับ จะมีป้ายบอกอยู่ นู่นรถผมอยู่นู่นนะ นะ ฝั่งนี้ก็กางได้นะครับนี่ฝั่งนี้มีอยู่นิดนึงได้อยู่ประมาณสัก ห้าหกหลังนะครับนี่มีพี่เขากางอยู่ ส่วนอาคารก็จะเยอะนะครับอาคารของเขาต่างๆนะไม่รู้อาคารอะไรบ้างนะ ฝั่งนู้นก็มี ส่วนบริเวณนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับนี่ แต่ว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานฝนมันตกนะครับพี่เขาก็เลยเอาเข้าไปกางในนี้ได้นะครับ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เนี่ยต้นไม้เยอะมากเลยนะมีแต่ต้นใหญ่ๆอ่ะ น่าจะต้น ผมไม่แน่ใจนะต้นยางหรือเปล่า นี่ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องน้ำ ก็จะมีผู้ชายฝั่งนี้นะครับ ผู้หญิงฝั่งโน้น ก็นี้ห้องน้ำคนพิการนะครับ หน้าก็จะมี อ่างล้างหน้า ผู้ชายสองอ่างผู้หญิงสามนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำสามห้องนะครับแล้วก็ห้อง ห้องน้ำอีกสองเอ้ยสามห้องเหมือนกันอันนี้ห้องอาบน้ำสามห้องนี้เป็น ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำ ตัวมีโถฉี่ตรงนี้นะครับนี่ห้องน้ำผู้ชายนะ ตรงใกล้ๆห้องน้ำนี่ครับเขา เจ้าหน้าที่บอกว่าเขากำลังจะปรับปรุงใหม่นะครับเนี่ย เขากำลังทำคันดินทำอะไรอยู่ ป่ะเราเดินไปหาเต็นท์เรา ที่นี่มดค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อคืนวางของไว้มันมา กินเต็มเลย ดีนะที่ผม เอาเต็นท์ขึ้นไปกางบนรถนะครับ ทีแรกคิดว่าจะกางข้างล่างนะ ทีนี้ไม่ไหวนะครับ มันนอนอยู่มันบุกเต็นท์นี่งานเข้าเลยนะ ก็เลยเอาไปกางบนรถ เดี๋ยวผมจะพาไปดู วิธีทำที่กางบนรถนะ นี่นะครับด้านล่างของที่กางเต็นท์เรานะผมก็จะทำเป็นคานนะครับ คานสแตนเลสสี่คานนะครับเนี่ยขวางมานี่ ขวางมาด้านกระบะนะครับแล้วก็ใช้ไม้อัดที่โรงงานนะครับที่มันเศษๆนะไม่ได้ใช้นะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนี้ก็ปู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 ไปแล้วก็เอา ตัวผ้า ไอเนี่ย ปูอีกทีหนึ่ง กันมัน มีเสี้ยนมีอะไรนะครับแล้วก็เอาเต็นท์วางได้เลยนะ เนี่ยเต็นท์วางข้างบนได้เลย ข้างล่างมันก็จะเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะครับเนี่ย เผื่อเวลาฝนตกฝนตกนะครับเอาของยัดเข้าไปนี่ได้เลย ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้มันเตี้ยลงจากกระบะนิดนึงนะเนี่ย กันกันเดี๋ยวเผื่อกิ้งตกนะครับถ้าเอาไว้บนปุ๊บมันจะ กิ้งมาตกได้นะครับ เนื่องจากที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับมันก็เลยนี่พัดลมเราพัดลมน้อย แบตนี้ มีอยู่สี่ก้อนนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่หมดเลยนะ โอ้ใช้ดีมาก
นี่ไงกาแฟบ่
มาดู มีกาแฟกาแฟนะครับมีขนมปัง แม่ครัวตัว
โอวัลติน
โอวัลตินนะ
โอวัลตินไส้สังขยา
โอเคนี่ โอ้น่ากิน
มีนมด้วย มีนมพร้อม
อืมแล้วมาดูถังน้ำแข็งเรานี่อืม ผมก็ไป ซื้อน้ำแข็งมาจากโรงโรงน้ำแข็งเลยนะถุงหนึ่งครับ นี่ลดลงไปละน้ำเอาอะไรมาแช่ได้นะครับ ถังนี้ประมาณหกสิบลิตรนะโอ้ใช้ดีมากครับ เวลา มาออกแคมป์เงี้ย ของยัดเข้าไปนี่ ทีเดียวจบเลย ที่นี่มันก็จะอยู่ใกล้ถนนนะครับ มันก็จะมีเสียง รถบ้างเป็นบางครั้งนะครับสำหรับรถที่ เสียงดังๆมันก็อาจจะได้ยินอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ หนวกหูอะไรมากมายนะครับ เมื่อคืนก็นอนสบายมากเลยนะ พอดีเมื่อวานไปเที่ยวเกาะล้านมานะครับ ก็เลยมาต่อที่นี่นะหยุดสองวัน เมื่อคืนก็มานอนฟังเสียงน้ำไหลอยู่ตรงนี้ อันนี้ค่อนข้างลึกนะครับ น้ำ ไหลแรงครับ ไม่น่าจะเล่นได้แล้ว ตรงตลิ่งนี้มันก็จะชันๆอย่างนี้เลยลงไปไม่ได้นะครับ เมื่อคืนก็มีเสียงฟ้าร้องนะ กลัวฝนจะตกอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ตกนะครับแต่เมื่อวานตกนะ ถือว่าเราโชคดีนะที่ไม่เจอฝนนะ พี่ที่เข้ามาก่อนแล้วก็โดนไปก็เลยย้ายเข้าไปใน ศาลานะครับ นะครับเรามาดูอุปกรณ์ไฟกันครับ มีแค่นี้นะครับเมื่อคืนผมเตรียมมา อยู่วันคืนหนึ่งเนี่ยอยู่ได้สบายเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบตของพัดลมนะครับ มีทั้งหมดสี่ก้อนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ไฟฉาย สองตัวแล้วก็ power bank สองตัวอันนี้เป็นไฟส่องสว่างนะครับแค่นี้เอง อยู่ได้สบายเลย ใครมาที่นี่ก็ต้องระวังเลยครับเนี่ยมดไอ้ตัวนี้นะ เนี่ย มันกัด เยอะมากนะครับแล้วมันก็กัดแบบเดินผ่านเนี่ยมัน ขึ้นรองเท้าไวมากเลยนะ เนี่ย เมื่อคืนมันเลยบุกเต็นท์ผมนะ ของพวกของกินอะไรเงี้ย เก็บให้ดีนะครับเก็บขึ้นรถ ก็ได้นะครับจะดีมากเลย เนี่ยเพียบเลย ตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับมี ต้มยำ กับข้าวต้ม มันเข้ากันไหมเนี่ย มันจะเข้ากันไหมครับเนี่ย
เขา
มามากินข้าวด้วยกันครับ ครับตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บเต็นท์กันครับตอน ตอนในกลางไม่ได้กลางให้ดู ตอนเก็บนะครับ เก็บเต็นท์เร็วไม่รู้จะเร็วเปล่า ง่ายๆครับครับครับ เรียบร้อย เดี๋ยว เรามาเก็บกันเดี๋ยว ให้มาดูข้างล่างมันเป็นไงนะ วางไว้ก่อน เป็น ไม้อัด ตรงนี้เอา ปูไว้กันเสี้ยนตำตูด วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง นี่คือไม้อัดไม่เก็บไม้อัด ดี ไอ วาย เองครับ นี่ก็จะเป็นคานแบบนี้คาน นอนไม่มีหักครับ ถ้าหักนี่ก็ไม่ใช่คนแล้ว แล้วเราก็ ยัดลง ข้างล่าง ได้เลย เพราะว่า มันยาวถึงนี้นี้ อันนี้ก็ไม่ได้ล็อกนะครับอันนี้ผมจะไม่ขาด วางไว้เฉยนะ จนมันมีน้ำหนัก ก็จะกดลงเอง ทำให้ที่ก่อน แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็จะกลับมาดู กระบะเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ปิด ปิดก็คงผ้าใบฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ โอเค นี่นะครับก่อนกลับก็มาถ่ายรูปตรงทางเข้าให้ดูนะครับ นี่นะ ทางเข้าก็จะประมาณนี้ครับ ป่าในเมืองเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับนี่ นี่เลยครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายทำไม
มาแล้ว
อืมไปแล้วครับ